กับทุกคนครับ วันนี้เรามาเล่นแมปสร้างบังเกอร์กับ ช่องไหน
เจ้านาย เจ้านายกับเจ้านาย
อ่า มันมันจะบั๊กนะครับ เน็ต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  <laughs> เฮ้ยเดินแล้วเดินกลับมาเป็นปกติแล้วกลับมาเป็นปกติแล้วเขากลับมาเป็นปกติแล้วครับ โอเคครับไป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  สองคนสองคนแล้วก็เพื่อนเท่านั้น เฮ้ย เย้ สามสองหนึ่ง
หนึ่งศูนย์
ศูนย์ไปดูกันว่าเกมนี้เราจะเป็นอะไรมั้งโอ้เมื่อกี้โทรศัพท์แล้วบ้าง ความหิว stamina เราต้องมาปั่นไฟก่อนเอ้ยห้อง อะไรอ่ะเจ้านายพี่เจอกระดูก
เอามาเก็บไปขายได้ปะ
ด็อกเตอร์แอนมิดลีเลอร์หรอใครวะ ประสานก็คือแบบอันนี้เชื่อมต่อ อันนี้คือดึงอันนี้คือทิ้ง อะไรขออ่านหน่อยดิ เปิดเปิดคันโยกก่อนเปิดคันโยกก่อน เปิด
อืม
เปิด อ๋อเราต้องไปห้องไฟฟ้าเหรอ
ฉันหนูเอาอันที่มันอ่าน
นี่ไงพี่เจอแล้วนำเอาโอ้โห โลกนี้มันล้างชักจริงๆ
ไม่สมเป็นซื้อ
ก็คือเราต้องเอาเศษของกันเหรอ
อาหารอาหารกระป๋อง
เก็บไว้ ข้อเหล็กโอ้โหไปต่อสู้ โอเค แล้วก็วางนะครับ หนึ่งอัน
เจอเจอกระเป๋าด้วย
เฮ้ยเราต้องรีบด้วยไม่งั้นมันจะแบบพัง
เจอนี้ด้วย
เฮ้ยเราต้องใส่ของไอ้สีส้มๆอ่ะใส่สี
หนูจะท่ออีกนึงเนี่ย
กล่องอุปกรณ์ เอามาให้พี่หน่อย เนี่ยโอ้โห เฮ้ยยังไงอีกสี่นาทีเด้อมันอีกสี่นาทีครับ
กี่ทีสิ
สี่นาทีก่อนที่มันจะระเบิด
อาหารลูก
จะเพิ่งเข้าเราต้องหาเครื่องปั่นไฟก่อน นี่ไงทุกคนผมเจอท่อละ นี่ อ๋อสัมผัสกันแปลว่าเราได้ของมาละ แปลว่ามันต้องมีซอมบี้โผล่มาในตอน มืดเนี่ยเฮ้ยมันจะระเบิดยัง ข้างในมันจะมีซอมบี้แน่เลย โอ้โหคือถืออย่างนี้ไม่ได้เหรอ
มันมันมันทิ้งไม่ได้หรอ
มันทิ้งเหมือนจะไม่ได้อะ หรือไม่ก็ทิ้งได้แต่เราไม่เห็นปุ่ม คือปุ่มมันเยอะมาก เออ โอเค ของกล่องสีเขียว นี่ไงเจอละอู้เรามีสตรีม ถ้าเจออาหารกระป๋องแล้วบอกด้วยนะโอเค ได้ เจออาหารกระป๋องบอกเลยนะครับ
มันจะอาหารกระป๋อง
เออหรือเจออย่างอื่นก็บอกเลยตอนนี้เราเจอน็อตแล้วครับ อ๋อเราสามารถเปลี่ยนแนวนอนโอเคจำได้ละผมจำปุ่มได้หมดละ เราฐานเบอร์ที่สิบสี่เนาะ skip day ไม่ ผมไม่ skip เราไม่มีวัน skip ใช่ไหม ใช่ไหมเจ้านาย
แล้วติดกดไปแล้วนะ
อันโอ้โห
เหมือนหนูเลยแปะ
เราต้องเพิ่มกระสุนเหรอ
อุ้ย
คือเราต้องเริ่ม
อุ้ยเรามีบ้านสะสมมัน
เฮ้ยทำไมมันเป็นไหว
อืม
เราต้องอยู่ในนี้นะนายอยู่ในนี้มาอยู่อย่าออกไป โอเคเราจะอยู่ในนี้นะโอเค โอ้ทุกคนจอสั่นจริงนะ ตี อ๋อ ห้องพยาบาลอ๋อเราสามารถห้องสร้างห้องในแต่ละห้อง คือเราต้องออกไปข้างนอกรวบรวมอาหารกลับไปยังคลังก่อนเก็บก่อนที่จะระเบิด อ๋อเข้าใจละ อ๋อก่อนระเบิดอีกสี่นาทีเราต้องไปหาของก่อน เราต้องรีบอุ้ยโชคดีมีชัย ไม้เบสบอล
อ๋อตอนสู้แบบนี้ ก็ต้องกดตรงนี้
หยิบ
นั่นไงโรงพยาบาล
เราต้องหยิบของเราต้องอะไรหยิบของหยิบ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 ด่วนๆ
ไปโรงพยาบาลแล้ว
สี่นาทีนะสี่นาทีสุดท้ายเดี๋ยวพี่หยิบให้ อุ้ยทิ้งได้ด้วยใช่ไหมโอ้ทิ้งได้ทิ้งได้
เราจะโรงพยาบาลมีบ้านแผลเต็มเลย
อันนี้เบนเดน พี่ก็มีเอ้ย
ไปเลยด้วย
เอ้ยมีกระสอบเลยเพิ่งเห็น ทุกคนรู้สึกว่ามันแปลกไหม เดดเรียวชัดๆเลยเนี่ยเก็บเนี่ย อีกสี่นาทีน้อยสี่นาทีโอเค มาช่วยเก็บของเร็ว ปึ๊บ โอเค
เก็บแล้วไปกันดีกว่า
ตัวนี้เก็บก่อนเออเราต้องรีบไปสำรวจนะเราต้องรีบไปสำรวจ
โอเคมิม
หนึ่งนาทีสุดท้ายถ้าเหนือหนึ่งนาทีบอกด้วย เก็บ
นี่เราจะลงพยาบาลดีซอมบี้
สะพาย เฮ้ย อะไรอ่ะฟื้นฟูเซรั่มเหรอ ตอนนี้จะถ้าเจอซอมบี้บอกเลยนะ
เราจะซอมบี้ตัวนึงเลย
โอเคโอ้เจอเงิน
ห้ามเข้าไปเลย เก็บมาด้วยเก็บมาให้หนูด้วย
เออได้เงินหนึ่งบาท
วิ่ง
แมวรอแมวเงินตีอ่ะ ผมอยู่ในบ้านอยู่ไหนอ่ะโอ้ โซฟาเก็บอะเก็บโซฟาเขาได้
มองไงอ่ะ อ๋อโอเค
ห้าทับแปดเหรอ
อ๋อ
ของสำคัญเต็มเลยนะบ้านหลังเนี้ย
อืม
อู้ยาง
รถฟัง
ของเต็มละเอ้ยยังไม่เต็มแต่
ไม่ใส่ได้เกียร์นะ
ควรลงก่อนที่มันจะมีระเบิด โอเค part ที่หนึ่งลืมบอกอันนี้ อี พี หนึ่ง
มีแค่หมดกี่ อี พี อ่ะ
สาม
ถามมา
วิ่งมาแล้วสองนาทีสุดท้ายวิ่งลงมาแล้วโอเคไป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 
ปิดประตูนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดรอให้มันระเบิดก่อน
ปิดแล้วเร็ว
โอ้โหโอ้โห เออ ทุกคนอ่ะ
เร็ว
โอเคตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่เอาโซฟาไปวางก่อนไหม
มันจะไปไป
วาง
ได้อะไรมาได้อะไรมามาเดี๋ยวลืมเอามากองนะ
ทำไมต้องพี่ต้องเอามากอง
อ้าวป้าถล่มแล้ว
เรียบร้อย
เราปิดกดก่อน
โอเค
ว่ากดเราต้องทำยังไง
ภาษาเอ้ยขออ่านหน่อยดิ โอเคงั้นผมจะให้ผู้คนชมผู้ชมอ่านเป็นเวลาสิบวินะหนึ่ง สอง สาม
ไม่สบาย
สี่ ห้า
อยากย้าย
หก เจ็ด แปด เก้า สิบเรียบร้อย
หนูเปิดแล้วนะ
อีกเพิ่งทุกคนก็คือ
เลือกเลือกเป็นห้องอะไรเดี๋ยว
ห้องนี้นะครับ ห้องเนี้ยเป็นห้องนี้เลย เป็นห้องพยาบาลนะครับคือพี่พึ่งดีกว่า พี่คนอย่าพึ่งนะ ห้องพยาบาลเหรอ คือเราต้องสร้างห้องไฟฟ้าก่อน
โลกนี
เริ่มโปรเจกต์แล้วใช่ไหม
้
ใช่ไหมทุกคน
ติงติง
คือเราต้องวางด้วยวางของ โอเค เราต้องวางของก่อน วาง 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 วางแมงมุม
ตอนนี้ประตูปิดแล้วใช่ปะ
ตอนนี้เหมือนจะ
เราเหลืออีกนิดเดียว
ใครหิวนายหิวกี่เปอร์เซ็นต์ หกสิบเอ็ดใช่ไหม
นี่ปิดประตูแล้วมันต้องปิดละ
คือเราสามารถเริ่มได้งั้นเราก็ต้องสร้างห้องไฟฟ้า
ปิดเลย ปิด ปิดสิ
ห้อง อ๋อ คือเราสามารถสร้างห้องอื่นได้แล้ว ตอนนี้นะครับ คือเราควรสร้างห้องนี้ก็จริงแต่มัน ฮะ
จะมืดแล้ว
คือไม่ คือระเบิดจะมา ลงมา ลงมา
เออจะไม่ต้องปิดประตู
โอเค เราต้องเอาของมาใส่ในนี้นะคะทุกคน เหมือนจำไม่ได้อะแต่จำ อุ้ย ระเบิดเนี่ยหน่อย ข้างนอกเป็นไงบ้าง อย่าออกไปนะ ระวังตาย
หนูเจออาหารกระป๋องตรงนั้นน่ะ
สวย
นั่นกับอาหารกระป๋องอยู่ตรงนั้นน่ะรีบไปเก็บให้หนูหน่อยดี
วาง โอเคผ้าแผลหนึ่งอันแล้ว ต่อไปเราก็โอ้ยอย่าเพิ่งออกไปดิ ตอนนี้มันจะระเบิดใช่ไหม
หนูอยากนั่งรอ
นั่งเหรอ
แบตหนูเจ็ด
เหมือนล้อมันต้องการอะไรบางอย่าง เอ้ย ดูได้นี่ ผ้ามาแผลสองอันเหรอ มีผ้าแผลปะ
มีอยู่เยอะเลย
มีอย่างหนึ่งใช่ไหม โอ้โห
ไม่แต่กล่องพยาบาล
หยิบ เพื่อมาวาง เอ้ย
ไม่ได้ ประตูมันจะปิดแล้ว แล้วประตูปิดแล้วแปดเจ็ด
เจ็ดหก
หก
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สามสอง
สองหนึ
หนึ่ง่
ง
ศู
ศูนย์
นย์
โอเคระวังนะ มันจะจะระเบิด
ไปปิดประตูดิ
ไปแล้ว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 
ไปเก็บอาหารกับ้
อุ ยอ้าว
น้องมันเก็บเก็บเก็บ
หมูจอสั่นมากจอสั่นมากครับจอสั่นจัดโอ้ห้องภรรยา พลังงานเราจะหมดด้วยนะว่าก็ไม่รู้นะดูด้วยนะดูพลังงานด้วยนะ เจ้านายเป็นนักซื้อขายเหรอ
ไปไปไปเขาให้อีก
โอ้โห คือฐานเราสามารถย้ายได้หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเก็บพยาบาลเลยอ๋อเขาขายของ
เออผมมีเงินกี่บาทห้าสิบเอ็ดบาทอ่ะ
หนูไม่มีเงินเลยหนูมีเงินศูนย์บาทเมื่อคืนนั้น
คุยมี ห้าสิบเอ็ดเหรอ เดี๋ยวลุงค่อยมาซื้อนะ
หนูเจออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
วิ่ง อุ้ยวิ่งหนาหมอซื้อเก็บเลยเก็บเลยเผื่อแบบมีตัวอะไรมาบุก
หนูวางตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมหาอะไรรู้ไหมหาแบบเชื้อเพลิงก่อน
โอ้รีบไปหาจุดบังแล้ว
เดี๋ยวตรงนี้คือ อันนี้อาจได้
นอนหนาวมันตรงไหนนะ
เฮ้ยรองเท้าบูทเหรอ
นั่นหนูให้ผู้คนประกอบเองแล้วกัน
คือมันแบบ เปลี่ยนสถานที่ไม่ได้ด้วยใช่ไหม
หนูให้พี่คุณหนูให้พี่คุณ
งั้นแปลว่า
ติดน้ำไหนกหนูติดน้ำตรงไหนดีอะ
น้ำเดี๋ยววางไว้ข้างในฐานวางไว้ข้างในฐานเลย
นั่นหนูเอา
เฮ้ยเหมือนเจอเชื้อเพลิงว่ะ ไป
โอเคหนูไว้ตรงนี้แล้วกัน
โอ้โหซอมบี้ โอ้ไม่นะ อุ้ยเลือดผม โอเคฮะ เราต้องรีบแล้ว
เราจะปิดประตูแล้วนะ
ปิดยังไม่ได้ไม่ใช่เราต้องรอให้เวลาหมด
เมน
เฮ้ยปิดทำไม
ไม่ได้ปิดนะ
โอเค อืม
ยังไงเราจะลงพยาบาลอีกอันนึงอ่ะ
เฮ้ยเก็บอะไรเก็บของด่วนๆในนั้นอะ
หนูไม่กล้าไปมันอยู่ไกล
ไม่เป็นไรนี่ทุกคนได้แท่งเหล็กมา เรื่องนี้เหรอเฮ้ยสวย ลงตามไปแล้วตามไปแล้ว
เจอซอมบี้ด้วยช่วยหนูเก็บหน่อยได้ไหม
ของอยู่ไหนวะ
ช่วยหนูด้วยหนูตรงนี้
นี่ไงเจอโรงพยาบาลแล้วทุกคน อี พี หนึ่งน่าจะจบตอนนี้แหละไม่เป็นไร อี พี สองมีใหม่ไม่ต้องกลัวนะครับทุกคนโอ้ยใครว่ามา สองนาทีวะทุกคนจะทำไงดี
ไปไปลงไปด่วนไปด่วนแต่ก็
เอ้า บ้านแกดิมันยังไม่เห็นมีซอมบี้
ไม่เหลือเงิน ฉันหนูไม่หนูด้วยดิ
เอ่อทุกคนเราต้องหยิบผ้าพันแผลอีกอันหนึ่งนะครับ ผ้าพันแผลมาชุบกันได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งอะ
ได้
เก็บก่อนโอเค
เราต้องการกล่องพยาบาลสองอันใช่ปะ
ใช่ฐานเรามีอยู่ ทุกคนกลับไปกลับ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 แคมป์ด่วนๆ
หนูอยู่ที่แคมป์
เอาไม่นะตัวละ อุ้ยอย่างนั้นก็มีพยาบาลอีกอันนึง
เก็บ
อันนี้ดีอันนี้ดีเก็บก่อนทุกคนครับ
กับแคมป์ด่วน
หาอัน แล้วก็วิ่งไปเลย ลุงโชคดีลุงครับโชคดีนะครับ
ค่ะ
เอาลุงพูดอย่างนี้คุณลุงไม่กลัวตายหรอครับ โอเคทุกคนเมื่อกี้ ได้ เหมือนจะโอ้โหหน้าไม้ มันต้องมีตัวอะไรโผล่เข้ามาใช่ไหม
อืมอืม
เราต้องการผ้าเพกหนึ่ง เรียบร้อยต่อไป พาเลทเหมือนจะยังไม่มีอ่ะ
หนูได้แต่คำเจ็ดอย่าง
เฮ้ยเรามาเรามาวางก่อนวางก่อน
เอาทำไมไม่เอานี้ไปสร้าง
โอ้โหโอ้โหนี่นี่สิ่งที่พี่ได้มา
กล่องให้บ้านเราไปว่าตรงนั้นดู
โอ้มีโอ้กล่องพยาบาลเหรอวาง
เอามาตรงนั้นโอ้โห
โอเคครับทุกคน อี พี ที่หนึ่งจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวต่อ อี พี ที่สอง